ครับ สวัสดีครับ
ตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็ตอนท้ายนะคะ บวกขึ้นมา สิบเอ็ด จุดแต่วอลลุ่มโอ้โห โคตรเบาเลยอะ เป็นไงขึ้นไหมขึ้นไหม
ก็ถือ อ่าก็ถือว่ายังดีนะครับ เพราะว่า
ค่ะค่ะ
ถือว่าอย่างน้อยสุดลงไป หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ซึ่งเป็นจุดที่
ค่ะ
ค่อนข้างจะ oversold พอสมควรนะครับ แล้วก็ในจุดนั้นถ้าไปดูหุ้นขนาดใหญ่ต้องบอกหุ้นขนาดใหญ่หลายๆตัวเนี่ยอยู่ในจุดที่มีโอกาสจะเกิดการกลับตัวได้นะครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เลยทำให้ตลาดฟื้นขึ้นมา ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยเราก็ให้น้ำหนักว่าในจุดที่จะเป็นด่านแข็งๆที่มาสกัดการฟื้นตัวของดัชนีเท่านี้จริงๆเนี่ยคงจะต้องบอกว่าใกล้ๆ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาดูแล้วในเชิงของกลยุทธ์ลงทุนในสัปดาห์หน้าเรายังต้องมองตลาดเป็นบวกอยู่ครับ
ค่ะ
แล้วก็มองเป้าของตลาดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ซึ่งจุดนั้นคนที่เสี่ยงซื้อไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เนี่ยเป็นจุดที่หาจังหวะในการเที่ยวแบ่งทำกำไรบ้าง แล้วก็รอประเมินสถานการณ์ในช่วงโซนนั้นครับ
อืมโซนพันสี่ขายทำกำไรเนาะ
พัน ใช่ครับ ทีนี้ถามว่าทำไมมันถึงเอ๊ะมันมีอะไรที่น่าจะบวก ก็ต้องบอกว่าอันที่หนึ่งช่วงสั้นหลายๆเรื่องแย่ๆมันจบไปครับ
ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องเงินหยวนนะครับ ที่ลดการอ่อนค่าลงมาเนี่ยในช่วงสั้นพอจบในเรื่องของการปรับลดกันหยวนปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่ามันก็จะไม่มีความเสี่ยงอะไรมา challenge ในระยะสั้นนะครับ ตรงนี้ก็กลายมาเป็นปัจจัยบวกของตลาดได้ อันที่สองก็คือตัวของทางด้านผลประกอบการออกมาหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวของการปรับลดประมาณการเนี่ยผมคิดว่ามันเกิดขึ้นก่อนวันนี้พอสมควรแล้วล่ะนะครับหุ้นขนาดใหญ่หลายๆตัวก็มีการปรับลดประมาณการมาช่วงก่อนหน้า แล้วถ้ามาดูต้องถือว่าค่อนข้างดีครับว่าวันหลังๆที่เห็นเนี่ยกลายเป็นว่ามีหลายตัวที่งบดีกว่าคาดนะครับหุ้นขนาดใหญ่หลายตัวพวก เอ โอ ที ที ยู เอฟ นะครับต้องถือว่าออกมาค่อนข้างจะดีกว่าคาดเลย
ค่ะกลุ่มแบงก์อืม
ซึ่งก็มีโมเมนตัมในการดึงตลาด
ค่ะ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่น่าจะเป็นจิตวิทยาบวกในสัปดาห์หน้าก็คือเรื่องของการปรับครม.ครับ
ค่ะ
กระแสชัดเจนค่อนข้างมากขึ้นว่ามีการปรับค่อนข้างแน่เพียงแต่ว่าจะได้คนอย่างที่เราอยากจะได้หรือเปล่านะครับเราก็ประเมินว่ามีโอกาสสูงที่เวลาปรับพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ปรับแล้วแค่เปลี่ยนชื่อคนแต่ปรับเสร็จปุ๊บมันจะต้องมีมาตรการออกมาต่อเนื่องเช่นมีถือโอกาสนี้ในการที่จะประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะบางทีช่วงก่อนหน้าที่เราเห็นมันชะลอชะลอไม่ค่อยมีโครงการเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะเอามาประกาศกันในทีเดียวเลย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะเป็นจิตวิทยาบวกให้กับตลาดได้ครับ
อืมค่ะค่ะก็อาทิตย์หน้าก็เลยคิดว่าบวกไปที่พันสี่ร้อยสี่สิบเนาะ
ใช่ครับก็มองจุดว่าที่ทำมองบวกถึงสัปดาห์หน้าครับ
อืม อืมได้ได้ขึ้นถ้างั้นแนะนำยังไงต่อเพราะว่าเมื่อวันจันทร์แนะนำซื้อ East Water ใช่ไหมพี่จำได้อืม
ครับ ใช่ครับปรากฏว่าอยู่ที่เดิมยังไม่ไปไหนนะครับ
<laughs> หุ้นหุ้นลงทุนอ่ะ
ก็ นะครับก็เป็นหุ้นลงทุนนะครับ ก็ในสัปดาห์หน้าถ้าภาพมันเป็นอย่างที่เราคิดก็คือเป็นภาพของตัวการฟื้นจากเรื่องของตัวมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่ามีการเปลี่ยนครม.เข้ามาจริงนะครับ ผมคิดว่าอันที่หนึ่งใน sector ที่ยืนอยู่กองอยู่ที่ต่ำๆข้างล่าง เช่นพวกกลุ่มธนาคารเป็น sector ที่มีโอกาสถูกตลาดดึงขึ้นมาผลักดันได้ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัวของทางด้านนะครับ
ค่ะ
ตัวของทางด้าน เอ่อ เค ที บี นะครับ ตัวของทางด้าน เอ่อ ที แคป ตัวของทางด้านพวก เอ่อ บี พี แอล พวกนี้ผมคิดว่าในหุ้นกลุ่มใหญ่หลายๆตัวนะครับจะมีจุดที่ลงทุนได้ที่เราชอบสุดก็คงเป็น เค ที บี ด้วยว่าตัวราคาปัจจุบันอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า book value นะครับแล้วก็มองว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดูน่าสนใจครับ
เค ที บี Book เท่าไหร่นะ
เอ่อ book ถ้าไปดูปิดไตรมาสหนึ่งจะอยู่ สิบเจ็ดบาทยี่สิบ ครับถ้าไปดูไตรมาสสองเขามีกำไรแล้วก็
ค่ะ
report งบมาเพิ่มตัวเลขในเว็บไซต์ยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก สิบเจ็ด บาทกลางๆได้ครับ
อ๋อ ตอนนี้ สิบเจ็ดบาทแปดสิบ นะ
ก็วันนี้ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งครับก็มองว่ากรอบด้านบนของตัวกลุ่มธนาคารเนี่ยอย่าง
ซื้อ ค่ะ ค่ะ
เค ที บี จะมีกรอบที่ยังแข็งๆก็คือประมาณโซนสักแถว สิบเก้า ยี่สิบ แถวนั้นครับ
สิบเก้า ยี่สิบ นะ ซื้อวันนี้ขายอาทิตย์หน้านะ
ครับ
ค่ะ เค ที บี นะคะคุณผู้ชม ส่วนทางด้าน ที แคป ล่ะคะ
ส่วนของทางด้าน ที แคป นะครับตัวของ ที แคป เป็นตัวหนึ่งที่ในระยะสั้นความน่าสนใจก็คือว่าเอ่อมันเห็นสัญญาณของการฟื้นตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวข้อดีก็คือเป็นแบงก์ตัวหนึ่งที่ก็น่าจะต่ำ book value นะครับอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด เท่าได้เพราะฉะนั้นถ้ามาดูที
อืม
แคป เนี่ยในกรอบของการเก็งกำไรถ้าเรามาประเมินดูนะครับสักครู่ฮะโอเค
ค่ะค่ะ
ก็จะมีกรอบในการเก็งกำไรที่ประมาณโซนแถวสามสิบสองบาทครับก็ต้องบอกว่าสามสิบสองบาทห้าสิบยังน่าจะแข็งมากไม่น่าจะผ่านก็มองเก็งกำไร ที แคป นี่ก็มองแค่ถึงสามสิบสองบาทห้าสิบครับ
สามจุดสองห้า นะคะ ต้านที่สามสิบสองบาทห้าสิบ
ครับ
นะคะ
ใช่ครับ
โอเคนะคะ ที แคป ก็น่าจะเป็นไปได้เนาะ เพราะประกาศผลประกอบการไปแล้วค่ะ
ครับ ใช่ครับแล้วก็นอกนั้นแล้วใครชอบตัวกลางตัวเล็กโดยภาพรวมผมคิดว่า
แล้ว ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
โมเมนตัมตลาดสัปดาห์หน้าจะค่อนข้างเป็นบวกครับเพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าน่าจะค่อนข้างหาโอกาสลงทุนหรือหาตัวลงทุนได้ครับ
อืม หาตัวลงทุน ส่วนทางด้านพลังงานนี้ที่ตีกลับมาล่ะคะ
พลังงานที่ตีกลับมานะครับตัวที่ลงมาหนักๆถ้าไปดูแล้วเราลองดูว่าเซตเที่ยวนี้นะครับตอนฟื้นไป หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ลงรอบนี้เนี่ยประมาณแปดวันเนี่ยตัวที่ลงมาหนักสุดในหุ้นกลุ่มพลังงานจะมีอยู่สองตัวก็คือปตท.กับสผ.ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งทั้งสองตัวนี้ก็จะลงมาเยอะสุดประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะฉะนั้น
โอ้
ดูแล้วเนี่ยโมเมนตัมในการกลับก็มีทั้งคู่เลยนะครับในตัวปตท.ที่ข้ามกลับมาที่ผ่านสามร้อยได้เนี่ยตรงนี้จะมีโมเมนตัมในการเหวี่ยงขึ้นนะครับประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเพราะฉะนั้นก็จะพอมองได้ประมาณสักเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมคิดว่าในภาวะนี้ถือว่าเป็นภาวะที่เยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มองว่าปตท.น่าสนใจครับในการผ่านสามร้อยหนึ่งบาทเนี่ยจะเป็นสัญญาณในการที่เรียกว่า follow ตามไปในกรอบที่ประมาณแถวสามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยสามสิบครับส่วนสผ.ราคาที่ลงไปทำโลแถวประมาณแปดสิบต้นๆเนี่ยนะครับถ้าไปดูแล้วในกรอบของ valuation เนี่ยให้กลับไปสามหลักเลยผมคิดว่ายากมากนะครับผมคิดว่าน่าจะยากเพราะว่า fair price ทุกคนตอนนี้ปรับลงมาเนี่ยจะเหลือบางทีร้อยหรือว่าหย่อนร้อยหน่อยๆนะครับก็ถ้าดูสักประมาณครึ่งทางนะครับโอกาสที่ส่วนแถวประมาณแปดสิบแปดบาทถึงเก้าสิบบาทในช่วงนี้ที่ราคาน้ำมันอาจจะเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นไปได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเก็งสผ.อันที่หนึ่งก็คือตั้ง trailing stop ไว้ด้วยครับแถวประมาณที่แปดสิบสองบาทว่าไม่ควรจะลงไปต่ำกว่าแล้วก็อันที่สองก็คือถ้าลุ้นลุ้นขึ้นไปในโซนประมาณแถวแปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบครับ
ค่ะ ซื้อปตท.วันนี้ขายสัปดาห์หน้าเช่นกันนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ชัดเจนนะคะ ค่ะ ส่วนตัวอื่นๆก็ต้องดูไปใช่ไหมว่า เพราะตัวนี้มันลงหนักกันหมดก็น่าจะเด้งได้
ก็จะเห็นว่าเราพยายามในตัวที่เก่งนะครับเพื่อนว่าเมื่อวานที่เลือกคุยกับนักลงทุนนะครับที่เก่งให้กับนักลงทุนที่บริษัทเนี่ยก็พยายามเลือกหุ้นที่ลงมาเยอะซึ่งปรากฏว่ามันขึ้นมาเร็วไปสักนิดหนึ่งหลายตัวก็พวก เอ โอ ที นะครับ
อ๋อฮะฮะ
พวกตัวของด้าน ดี แท็ก พวกตัวของ ที ยู เอฟ เนี่ยแต่ตัวเมื่อวานขึ้นมาค่อนข้างแรงก็เลยมาดูว่าตัวที่ลงมาเยอะแล้วยังขึ้นไม่แรงมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีตัวของทางด้านเนี่ยฮะอันที่หนึ่งก็คือกลุ่มธนาคาร
อืมอืมอืม แบงค์ฮะ
อันที่สองก็คือพลังงานตัวใหญ่สองตัวครับ
แต่เล่นสั้นเลยใช่ไหมคะคุณกิจพล
เอ่อเรามองว่าในกรอบประมาณสักหนึ่งถึงสองวีคครับให้น้ำหนักว่าในตัวของทางด้านเอ่อคือข้อดีก็คือว่าพอตลาดโลกถูกเขย่าในเรื่องของหยวนไปแล้วเนี่ยในช่วงสั้นๆอาจจะไม่ได้มีเรื่องอื่นมาเขย่าเพิ่มเติมครับถ้าจะมีช็อตใหญ่ๆก็คือเป็นช็อตที่ตัวของด้านอเมริกาเนี่ยหรือเฟดประชุมขึ้นดอกเบี้ยเลยซึ่งก็จะเป็นในภาพของทางด้านเดือนหน้าไปแล้วครับเดือนกันยาไปแล้วฮะ
ค่ะ อ๋อ ต้องรอเดือนกันยาเนาะ ค่ะอ่า
ใช่ครับท่านก็เลยมองว่าข้อดีก็คือมันอาจจะมีความกังวลแต่ว่าช็อตที่เด็ดที่ขาดที่มันจะน่ากลัวจริงๆก็คงเป็นเดือนเก้าครับ
เดือนเก้าเนาะ อ่าอ่าได้ค่ะ ค่ะ นี่เดือนแปด เดือนเก้ากันยานะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ค่ะ อ่า ได้ค่ะ แล้วในส่วนของ ทีเฟกค่ะ ภาพเป็นยังไงแล้วค่ะ
ในส่วนของทางด้าน ที เฟก ก็ต้องถือว่าเที่ยวนี้พลาดครับไม่ได้ทำอะไรนะฮะแล้วก็ตรงนี้แกลบที่มันเริ่มแคบเข้ามานะเพราะช่วงก่อนหน้านี้จะมีช่วงหนึ่งที่แกลบของ ที เฟก เนี่ยประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า จุดแล้วก็ลงไปเหลือต่ำสุดประมาณสัก เจ็ดแปด จุดนะครับตรงนี้เพื่อนผมตรงนี้คงจะแคบเข้ามาก็ต้องถือว่าพลาดครับที่ไม่ได้มีการเสี่ยงที่จะลองที่จะอะไรไว้นะครับก็ถ้ามองแล้วในกรอบใหญ่ๆของการฟื้นของตัวของกรอบถ้าจะเล่นในสัปดาห์หน้าน่าจะตลาดไม่บวกนะครับถ้าเล่นก็คงจะหาจังหวะในการที่จะเปิดเป็นหน้าลองครับ
เปิดเป็นหน้ารอง
แต่คงจะดูใช่ครับแต่ก็คงจะดูจังหวะกันเองแล้วกันครับเพราะว่าต้องถือว่าเที่ยวนี้เราพลาดที่ไม่ได้เข้าในจังหวะที่อยู่ที่ต่ำๆครับ
อ๋อ ได้ค่ะ แล้วทองคำคืนนี้ค่ะ
ทองคำถ้าเสถียรภาพของตลาดโลกเริ่มดีขึ้นนะครับความเสี่ยงน้อยลงทองคำถ้าฟื้นต่อในโซนประมาณแถว พันหนึ่งร้อย ขึ้นไปนะครับ พันหนึ่งร้อย ขึ้นไปตรงนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรพวกนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่อาจจะตันแล้วก็ไปต่อไม่ได้หรือมีโอกาสที่จะถูกปรับตัวลงมาอีกทีครับเพราะฉะนั้นในทองทองคำการปรับขึ้นต่อเป็นโอกาสในการเสี่ยงช็อตครับ
เสียงช็อตขาขึ้นตรงนี้นะ
ใช่ครับ
โอเค ค่ะค่ะ
แล้วก็มองเป้าว่าน่าจะมีโอกาสกลับมาแถวประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ แถวนั้นเป็นเป้าใหญ่ครับ
ค่ะ ก็ได้มา ห้าสิบ เหรียญนะ ถ้าลักษณะนั้น
ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็กรอบประมาณนี้นะ ขอบคุณมากนะคะ คุณกิตพล
ครับสวัสดีครับ